มันน้ำเย็น น้ำเย็นมาก
ก็ผักเขาชอบน้ำเย็นไงลูก อ่ะไปไปดูอันนี้กัน อันนี้ปลูกกินเองนะคะ เพราะว่าชอบอร่อยฟิลเล่นี่อร่อยมาก โอ้ดูรากนี่ค่ะรากยาวเลย นี่ อันนี้ก็คือแม่กับป๊าป๊าชอบกินฟิลเล่กัน เราก็จะปลูกไว้กิน อ่ะไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่องเกิลเกตเกน
ใช่
จะพาไปไหน
ครับไป
ดูอะไรคะ
ดู
ดู
ครับแม่
ผักของแม่ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูนี่ครับ อันนี้เป็นต้นอ่อนของผัก green oak นะคะ นี่ อันนี้อายุประมาณเจ็ด เจ็ดวัน
ทำไมมีตัวอะไรอยู่อ่ะ
เจ็ดวันสงสัยมีหนอนเข้าไปกินผักแม่แน่เลย อันนี้ก็คือเราเราใช้เมล็ดที่เป็นเมล็ดเคลือบนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดเคลือบเนี่ยมาใส่ที่ฟองน้ำนี้เลย อันนี้เอ่อซัก เอาเอ่อขั้นตอนก็คือเอาเมล็ดเปลือยเนี่ยนะคะ เออไม่ใช่เมล็ดเปลือยสิเมล็ดเคลือบมาใส่ไว้ในฟองน้ำซึ่งฟองน้ำเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาชุ่มน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปไปทิ้งไว้ในห้องมืดก็คือสองคืน พอพ้นสองคืนเราก็เอามาทำอะไรคะเกตเตอร์ เราก็เอามาตากแดดเอามาให้เขาได้แสง พอได้แสงวันสองวันก็จะขึ้นเป็นต้นแบบนี้นะคะ แต่นี้สังเกตว่าจะจะเห็นใบเลี้ยงสามใบแล้วเนี่ยก็คือให้เทน้ำเปล่าออก แล้วก็ผสมน้ำปุ๋ยลงไปไม่เกินเอ่อ ศูนย์จุดแปด
ตอนนี้
นะคะ แต่ว่าปกติถ้าเป็นเอ่อที่บ้านเนี่ยถ้าถ้าเลี้ยงน้ำเปล่าเสร็จแล้วอ่ะจะไม่ใส่เราจะเอาไปลงกล่องซึ่งเป็นน้ำปุ๋ยเลย
ตอนนี้ตอนนี้เจอตัวอะไรไม่รู้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดู
ผักแม่
เอ่ออายุผัก อีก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 รุ่นหนึ่งนะคะไปลงนู้นลูก
ไปดูค่ะ
เกตเตอร์ปะ พาเพื่อนๆไปดูโรงผัก อีกอันหนึ่งอันนี้ลูกด้านนี้ เกตเตอร์เกนเนอร์ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ลงนี้ก่อนลงนี้ก่อน
เล็กๆอันนี้
ใช่อันนี้เล็กๆอันนี้นะคะ นี่อันนี้เป็น red oak นี่เอส red oak โอปลิกนะคะอันนี้อายุประมาณสิบสี่วันแล้วเพราะว่าเท่าที่ปลูกมาสังเกตว่า
มันมัน
เราจะต้องเราจะต้องเพาะตัว
แม่ ครับ
red ก่อนสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยไปเพาะ green นะคะเพราะว่า
แม่ ครับ
red เนี่ยเขาโตช้าครับ
มันเหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างใน
อะไรอ่ะก็มีผักไงลูก มีผัก
เนี่ยเนี่ยข้างนอกเนี่ย
ไม่มีหรอกครับลูกมันเปื้อน นี่นะคะเป็นอายุเป็น red oak โอปลิกนะคะอายุประมาณสิบสี่วันซึ่งก็จะต้องเปลี่ยนน้ำปุ๋ยเป็นประมาณ หนึ่งจุด
ตรงนี้
หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะคะ ป้าเดี๋ยวเราพาไปดูที่อยู่ในในในเรือนผักกันในในเรือนผักของแม่ป่ะ อืม
แม่ไม่ทำไมทำไมทำไมไม่ต้องพูดว่าสวยแม่ถึงว่ากินครั้งด้วย
หา
ไม่ต้องพูด สวนของแม่
อ้าวก็มันเป็นของแม่นี่นะแม่เป็นคนทำ
ก็หนูก็หนู
อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนแม่จะพาไปดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะพามาดูอันนี้ก่อนนะคะอันนี้ฟิลเล่ค่ะ อันนี้คือ เอ่อ ตัว green oak เมื่อกี้นี้นะคะที่เอาออกจากถาดมาก็เราก็จะเอามาใส่ในในนี้เลยนี่รากนี่เราก็จะเอามาใส่ในในรังโฟมซึ่งผสมน้ำปุ๋ยไปแล้วนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ไม่เกินนี้ครับ
มันน้ำเย็นน้ำเย็นมาก
ก็ผักเขาชอบน้ำเย็นไงลูกอ่ะไปไปดูนี่กัน อันนี้ปลูกกินเองนะคะเพราะว่าชอบอร่อยฟิลเล่นี่อร่อยมากโอ้ดูรากนี่ค่ะรากยาวเลยนี่ อันนี้ก็คือแม่กับป๊าป๊าชอบกินฟิลเล่กันเราก็จะปลูกไว้กินอ่ะในเรือนผักนี่เราปลูกไว้ขายนะคะซึ่งเราก็มี ตลาดอยู่ที่ปฐมมงคลนะคะก็คือมีแผง ก็จะมีแผงของญาติกันที่เขาขายให้อยู่แล้วเขาก็เอาไปรับขายในราคาขายเลยนะคะซึ่งเราก็จะไม่โดนตัดในราคาของพ่อค้าคนกลางนะคะคือถ้าราคาตลาดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเราก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบบาทเลยนะคะ นี่เอ่ออันนี้จะเป็น Red Obelisk กับตัว Green Oak ซึ่งอายุอายุของเขาก็น่าจะประมาณสาม เอ่อเกือบเกือบสามสิบวันนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บขายได้แล้ว อาทิตย์อีกอาทิตย์กว่าๆก็เก็บขายแล้วนะคะซึ่งผักรุ่นนี้โตไวมากเลยนะคะ อันนี้เป็นระบบ เอ่อขนาดท่อนี่เราตอนเราตั้งใจทำกินกันเองนะคะไอ ท่อนี่เราก็เลยไม่ได้ใช้ไซส์ใหญ่มากเราใช้แค่ประมาณน่าจะเป็นสองถึง สองจุดห้า นิ้วนะคะซึ่งถ้าเราจะปลูกให้ดีให้ให้ได้ผลผลิตที่ดีเราควรจะได้สักประมาณสามนิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงโรงนี่คือโรงเอ่อไอตัวโรงผักเรือนผักอันนี้ค่ะเราสั่งมาจาก Lazada นะคะ ราคาเรือนนี่ก็ประมาณ ห้าพัน ส่วนท่อ พี วี ซี นี่ เอ่อเรา สั่งมาแล้วเราก็มาเจาะทำเองนะคะก็ตกประมาณ สองสามพัน นะคะ อาจจะให้ดูระบบน้ำอันนี้เป็นระบบน้ำน้ำวน นี่นะคะก็จะมีกล่องในนี้ อันนี้จะเป็นถังปุ๋ยนะคะแล้วก็เราจะมีปั๊มน้ำอยู่ตัวหนึ่งเพื่อที่จะดันน้ำขึ้นมานะคะ ให้น้ำมันไหลเข้าไปในท่อ เราปิดไว้ก่อนอากาศอันนี้ให้ดูรากรากรากที่ดีจะต้องเป็นรากที่ขาวๆแบบนี้นะคะ อ่า ที่นี่นะคะคือถ้าเกิดเราอากาศเราร้อนอ่ะเราแก้ปัญหาโดยการทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันเย็นใช่ไหมคะเราก็ไปเอาเอ่อขวดพลาสติกอันใหญ่ๆใส่น้ำแล้วก็แช่ฟรีซไว้เสร็จแล้วพอเที่ยงเที่ยงอากาศมันร้อนนะเราก็เอา เอาตัวขวดน้ำแข็งมาใส่เพื่อให้น้ำมันเย็นนะคะ อ่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นเรือนผักเรือนที่สองนะคะ ก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะดูรุ่นที่เราเก็บขายไปแล้ว อันนี้คือเพิ่งลงเมื่อเช้านี้จากกล่อง อันนี้คือรุ่นที่เราจะเก็บขายเย็นนี้นะคะ นี่เขาก็จะใหญ่หน่อย นี่เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเก็บขายเหมือนกัน เดี๋ยวรอโตรอช่วงเย็น เราก็จะเก็บส่งไปขายที่ตลาดปฐมมงคลนะคะ ที่แผงแผงผักเฮียที อ่ะ อ่ะปะ ตึ๊บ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  ก็คือเรือนผักเนี่ยเรามีสองสองเรือนนี้นะคะ มีมีเรือนนี้สองเรือน แล้วก็อันนี้ก็ประยุกต์ทำเอาเอง ก็พันกว่าบาท ก็ไว้สำหรับเพาะพวกเอ่อต้นกล้าต้นเล็กๆอะค่ะ พออายุเขาพอในในเรือนผักเราเก็บขายใช่ไหมคะ เราก็เอาชุดที่อยู่ในเรือนเล็กเราเนี้ยค่ะ ไปลงต่อ อายุผักเนี่ยจริงๆก็คือใช้เวลา สี่สิบห้า วันในการเก็บขายนะคะ แต่ถ้าเรามารอเฉพาะเรือนอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เงินช้า เราก็จะมีการปลูกลงกล่องโฟมก่อน นี่ปลูกลงกล่องโฟม พอเราได้อายุเขา พอเรือนเรือนใหญ่เราโล่งเราว่างแล้วอะค่ะ เราก็เอาที่อยู่ในโฟมอะไปลงในราง นี่ นี่นะคะ น้ำน้ำจะวนขึ้นมา เอาน้ำให้ดู นี่นะคะ น้ำจะไหลเข้ามาตรงช่องนี้ อืม นี่นะคะ เรือนผักปลูกกินเองแล้วก็ปลูกขายได้มีรายได้เสริม เห็นไหมคะ เอออ้าว ตอนนี้ สองจี ไม่ไม่ถ่ายคลิปผักกับแม่แล้วนะคะ ไปกระโดดเล่นแทมโพลีนกับแม่กับนี่แหละ เอาโดดเยอะสูงโดดสูงสูงจะได้ตัวสูงสูง อ่ะอ่ะ อ่ะน้องเกณฑ์ไม่รูดซิปก่อนเหรอคะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเซ เออ อันตรายหนูต้องรูดซิปก่อนนะ เออ รูดได้ไหมอ่ะ
พูดยาก
รูดยากเหรอ
มามามาหนูรูดให้ดูหนูรูดให้
อ่ะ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 พี่เกดรูดให้อ่ะพี่เกดรูดให้ อ่ะ เอาแข่งกระโดดกันเลยเร็ว
เอามาเรื่องแบบนึงนะ
อ่ะ กระโดดแข่งกัน
โอ้ยเจ็บ โอ้โหไม่ครบ
อ่ะ ปิดคลิปก่อนเร็ว สำหรับวันนี้
แต่วันนี้
ก็ขอลาไปก่อน ใช่ไหมลูก
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ผมด้วย
ใช่
นะครับ วันนี้พี่พี่ก้นไปไหนอะ
วันนี้พี่ก็อยู่หวยบ้าน
อยู่ในบ้านไม่ยอมออกมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า โอเค โอเค บ๊ายบาย